เจอเลย ตอนนั้นกำลังมีก่อสร้าง ก่อสร้างอาคารอยู่
ที่โล่งโปร่ง
อ่ามีสายไฟและเกล็ดละกะ
ไม่มีอันนี้ปลอดปลอดโปร่งไม่มีอะไรนะคะ
อุ้ยพี่พี่ใส่ไฟใส่ไฟ
อ่า มีสายไฟอยู่
พี่ใส่ไฟแบะแบะเลยนะตรงนั้นอ่ะพี่ระวังอย่าไปจับมัน
มีประกายไฟด้วย
พี่อย่าไปจับมัน พี่ระวัง
มีประกายไฟค่ะ ขอตัดไฟด้วยค่ะอะไรเงี้ย
ต้องแจ้งต้องแจ้งก่อน
แจ้งแจ้งรปภตรงนั้นแหละที่เขามาดู
ต้องแบบบอกรปภแล้วก็มาตัดสายไฟ
อ่าโอเคตัดเรียบร้อย
ครับพี่เดี๋ยวผมไปตัดสายไฟให้ครับสักครู่หนึ่ง
โอเค ตัดเรียบร้อย เข้าได้เลยครับ
คุณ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 
ไม่ตื่นครับ ไม่ตื่น
มาช่วย ขอการช่วยเหลือหน่อยค่ะ โทรหนึ่งหกหกเก้าให้หน่อยนะคะ
หนึ่งหกหกเก้าค่ะ
อ่าก็ทำไป
ค่ะศูนย์เอราวัณยินดีให้บริการค่ะ
ป่วยหมดสตินะคะ
วางมือเลยครับ คนเจอวางมือเลย
ขอเครื่องเอ อี ดี ด้วยนะคะ
สันมือนะ สันมือตรงกลางโลก
เอออันนี้คือแจ้งเหตุที่ไหนนะคะ
เออโรบินสันลาดกระบังนะคะ
วางเลยครับ
โอเคค่ะเอา เอ อี ดี ด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวจะส่งรถไปค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เอ อี ดี อยู่หน้าโรเอออยู่หน้า อีฟแอนด์บอยนะคะ
อีกบอย ไปเอามาแล้วค่ะ
ร้านไหน
ร้านไหน
แล้วก็บอกร้านไหน
ร้านเครื่องสำอาง
เปิดแล้วเปิด power นะ
ผู้ป่วยผู้ใหญ่ หากผู้ป่วยเป็นเด็กให้กดปุ่มเด็ก
ดูดูดูวงแดงว่ามันอยู่ตรงไหนนะ
ถอดเสื้อผ้า
โอเค
ปิดแผ่นแพดให้แนบสนิท
ถ้าสายไม่ถึงเราดึงเครื่องไปก็ได้
ปิดแผ่นแพดตามที่แสดงในภาพ
อย่าลืมดูจังหวะนะคะ
ปิดแผ่นแพด
อ่า
แล้วก็
ให้แนบสนิท
ลูบๆนะครับลูบๆให้
การกางขาจะช่วยให้เรามั่นคงขึ้น
คนปั๊มปั๊มเรื่อยๆ
อย่า
เนาะเวลาเราปั๊ม
นะคนปั๊มปั๊มเรื่อยๆนะ
ตัวผู้ป่วย กำลังวิเคราะห์จังหวะการเต้นของหัวใจ
สัมผัสตัวผู้ป่วย
อย่าสัมผัสตัวผู้ป่วย กำลังวิเคราะห์จังหวะการเต้นของหัวใจ แนะนำให้ช็อต อย่าสัมผัสตัวผู้ป่วย ทุกคนถอยห่าง
เราถอยคุณถอยทุกคนถอย
รอสัญญาณไฟที่ปุ่มช็อต
ไม่ทันไม่เป็นไรอ่ะ
เปเขาเป๊ะอยู่แล้ว
ทำการช็อต
เขาเปเขาเป
เปเขาเขาดีกว่าฟัง
อ่ะต่อเลยครับช็อตแล้วเด้งขึ้นมานะ
เริ่มต้นการทำซี พี อาร์ สิบ
ไปเรื่อยๆครับ ปั๊มสามสิบต่อสองเหมือนเดิมนะ
ยี่สิบ สามสิบ ทำการเป่าปากสองครั้ง
อ่ะบีบจมูกเจยคางเป่าปาก สองรอบ โอเค
อย่าลืมฟังเสียงเคาะตะเกียบนะ
ตามจังหวะนะไม่ช้าไม่ช้ากว่านั้นนะอ่าตามจังหวะเลยครับ
อย่าลืมฟังเสียงเคาะตะเกียบนะคะ
สิบ
หนึ่ง สอง และสาม และสี่ และห้า และหก และเจ็ด ถ้าไม่มีสัญลักษณ์ ไม่มีสัญญาณให้เรานับเองนะ
ยี่สิบ
นับหนึ่งและสองไปเรื่อยๆนะครับ
สามสิบ ทำการเป่าปากสองครั้ง
อ่ะบีบจมูกเจยคาง โอเค ไปเรื่อยๆครับ จนครบห้ารอบ แต่ในสถานการณ์จริงถ้าเราไปเจอห้างนะ เรา hand only ซี
สิบ
พี อาร์ อย่างเดียว เป่าปากไม่ต้องนะ ไม่รู้ใครเป็นใครนะ ไม่ต้องเป่าปากนะครับ ปั๊มมืออย่างเดียวนะ
ยี่สิบ
แต่ถ้าเป็นคนรัก เป็นแฟน เป็นคนในครอบครัวเป่าปากได้
สามสิบ ทำการเป่าปากสองครั้ง
ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ อ่า ปั๊มไปต่อ
สิบ ยี่สิบ สามสิบ ทำการเป่าปากสองครั้ง
บีบจมูกชูคางโอเคสองรอบโอเค เป่าปากให้เราเป่ายาวๆนะ หนึ่งวินาทีนะครับถ้าเราเป่าตรงปั๊มปั๊มลูก
สิบ
เอามือแนบชิดเลยนะคะมืออีกข้างแนบชิดกันเลยนะคะ อ่ะทิ้งตัวเลยค่ะทิ้งตัวทิ้งตัวเป็นจังหวะค่ะ
ยี่สิบ
เราจะไม่ใช้แรงที่ฝ่ามือนะคะเราจะใช้เอ่อน้ำหนักของลำตัวเรากดตัวคนไข้นะคะ
สามสิบ ทำการเป่าปากสองครั้ง
อ่ะเป่าปาก บีบจมูกชูคางโอเค เวลากด
หยุดการทำซี
กดให้ลึก
พีอาร์
ให้มันลึกสองนิ้วนะครับ
อย่าสัมผัสตัวผู้ป่วย กำลังวิเคราะห์จังหวะการเต้นของหัวใจ
อ่ะครบสองรอบเครื่องก็จะประเมินอีกรอบนึง
อ่า ไฟเขาไฟร้อนแรง
ใส่เสื้อได้ใส่เสื้อได้
ของไฟร้อนแรง
ให้ ซี พี อาร์ ใหม่หน่อย ไม่ไม่ได้
อ่า เราต้องมี